หญิงชนาการสาคร แปลว่า เป็นที่รักของผู้คน เลขที่2 ป.4/2 วันนี้จะมาอ่านนิทาน
ชาดก
ชาดกเรื่อง
หงส์ทองคำ
หงส์ทองคำ เรื่องนี้เล่าในสมัยพระพุทธเจ้า
เรื่องนี้เล่าในสมัย ได้ทรง
ได้ ทรง
ปรารภ
ปรารภกับ
ภิกษุณี
ภิกษุณี ผู้ไม่รู้จักประมาณในการ
ผู้ไม่รู้จักประมาณ ในการบริโภค
บริโภคจนสร้างความเดือดร้อน
จนสร้าง เดือดร้อน
ให้ชาวบ้านได้เล่า
ให้ชาวบ้านได้เล่าไว้ว่า
ไว้ว่า
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์ได้
ได้มาเกิด
มาเกิด
เป็น
เป็น
หงส์ทองที่ระลึก่
หงส์ทอง ที ระลึกชาติได้
ได้ และเห็น
และเห็นความลำบากของ
ความลำบาก ของภรรยา
ภรรยา
และลูก
และลูกจึง
จึงสละขน
สละขนให้
ทองคำ
ทองคำให้
ให้เพื่อ
เพื่อ
ให้ทั้งสองร่ำรวย
ให้ ทั้งสองร่ำรวยขึ้น
ขึ้น แต่ภรรยา
แต่ภรรยาเกิดความโลภ
เกิดความโลภ อยากได้ขนมากขึ้น
อยากได้ ขนมากขึ้น
จึงวางแผน
จึ งวางแผนที่จะ
จับหง
จับ
ส์
หงส์
ไว้แล้ว
ไว้ แล้ว
ถอนขนให้หมด
ถอนขนให้หมด
แต่ขนเหล่านั้นกลับเป็น
แต่ขนเหล่านั้นกลับเป็น
ขนธรรมดา
ขนธรรมดา
นางจึงเลี้ยงหงส์
นางจึงเลี้ยงหงส์
ไว้จนกว่า
ไว้จนกว่า
ขนจะขึ้นหมด
ขนจะขึ้นเต็มตัว
หงส์ตัวนั้นก็บินหนีไป
หงส์ตัวนั้นก็บินหนีไป
โดยไม่ได้กลับมาอีกเลย
โดยไม่ได้กลับมาอีกเลย
นิทานเรื่องนี้
นิทานเรื่องนี้
สอนให้รู้ว่า
สอนให้รู้ว่า
บุคคลได้สิ่งใด
บุคคลได้สิ่งใด
ควรยินดีสิ่งนั้น
ควรยินดีสิ่งนั้น
อย่าโลภเกินประมาณ
อย่าโลภเกินประมาณ
ตรงกับสุภาษิต
ตรงกับสุภาษิต
ที่ว่า
ที่ว่า
โลภมาก
โลภมาก
เกินความหาย
เกินความหาย